ครับพี่เองต้อง ต้องแสดงความยินดีกับพวกนะครับ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะครับกับพี่โก้ก็ยังยืนยันกับพวกเราอีกว่าเป้าหมายหลักก็คือซีเกม แต่ทัวร์นาเมนต์นี้พี่บอกไว้เลยว่า พวกเรา คือทีมชาติจีนเนี่ยเขาเขาเชิญเรามาก็คือเป็นเป็นแมตช์ที่เองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะว่าพี่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันเฮดโค้ชพี่ไม่รู้ แต่วันนี้ พี่ต้องชื่นชมและให้เกียรติพวกเราว่าวันนี้คุณจำไว้เลยว่าวันนี้คือคุณงามไหมครับ สวยงาม แต่อย่าให้ นะครับ ก็คือมุ้ย ต้องใช้เวลา นะครับ นามของคนทำทีมก็ต้องทำให้ดีที่สุด ผมไม่รู้ว่าเนี่ย มันมันซึมลึกแล้วพี่ต้องการถ่ายทอด
ทำตามที่พี่โก้กับโค้ชแนะนำนะครับ แล้วก็ ดูแลพวกเราอีกครั้งหนึ่ง นะก็เคยเจอกันมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ก็ไปในนามของทีมชาติชุดใหญ่ นะไม่ว่าใครทั้งสิ้นไม่ว่ากีฬาชนิดไหน นะครับ ก็จงภูมิใจ